สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับบ๊อบบี้นิโมนะครับไม่มีอะไรมากครับลงแรงเหมือนเดิมนะวันนี้มีสองตัวนี้เอ้ย ยิงไม่โดนเลยวะ ได้ว่าวิ่งช้าเกินไอ้ตัวนี้มาเอาปืนตรงนี้เหรอนี่ยิงไปยิงไปสวยดาว เหลืออีกตัวหนึ่งเพื่อนไหวหรือเปล่าเพื่อนขอเอาคิวนะเอาเพื่อนกูไม่ไหววะเพื่อนกูร่วง อ๋อเหลืออีกคนนึงนี่หว่าเนาะคิดว่าไอ้ตัวนี้ร่วงวะ ไหวไหมเพื่อน ไหวหรือเปล่าพันยาก่อนนะเท้าขึ้นเท้าขึ้นขออนุญาตพันยาก่อนโอเคเพื่อนกูไม่ไหวแน่นี่ไงร่วง ว่าละ ใจเย็นใจเย็นอ้อมก่อนอ้อมก่อน อยู่ตรงไหนวะข้างในนี่เหรออ๋อนี่ไง เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหโดนเม็ดเดียวยิง10 เม็ดโดนเม็ดเดียวอะไรวะน่ะ เฮ้ยมาแล้ว นี่มาเหรอตายไหม อะไรอ่ะอันนี้มันตัวละครอะไรวะจำไม่ได้วะ
Double kill.
มันอยู่ในนารูโตะนะ มันคือตัวละครอะไรวะไม่รู้อ่ะ ช่างมันเถอะ เราไปกันต่อดีกว่า และแล้วก็มาเจออีกตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้บอกเพื่อนหรอก แต่ผมรู้ว่าเพื่อนผมไปยิงมันแน่นอนเพราะว่ามันเปิดจุดแบบนี้ใช่ไหม เพื่อนผมกำลังจะวิ่งไปแล้วผมก็จะอยู่ด้านหลังเพื่อนนะ ผมจะให้ตัวนี้เป็นคนล่อนะนี่ให้เพื่อนคนนี้เป็นคนล่อนะนี่มันยืนล่อกัน ล่อแล้วตัวนั้นก็ออกมายิงนี่ไงนี่ล้วงเห็นไหมนี่คือแผน อันนี้คือแผนนะแล้วก็เลยไอ้ตัวหนึ่งตัวนั้น แต่ว่ายิงไม่ได้ว่ะ
Triple kill.
ใจเย็นเพื่อนใจเย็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 น เดี๋ยวตายนะเนี่ย แต่เพื่อนผมคนนั้นก็ห้าวจัดเลยเลือดก็นิดเดียวไปแล้วนู่นไปจัดการมาแล้วผมว่าล่วงน่ะนี่ไงเรียบร้อย บอกแล้วอย่าห้าว มาอย่าชุบให้ ตรงไหนวะมาดิมาวัดกันดิ นี่ล่วงเอ้ยหลัง ตุยเก่งตุยเก่งตรงนี้แม่งตุยเก่งว่ะ
Quadra kill.
ใจเย็น มาดิ อยู่ตรงไหน เอาไปแล้วเรียบร้อย มีตัวโดดหรือเปล่า <coughs> นี่ไงโดดลงมาจริงๆด้วย มาดิ อุ้ยว่าจะออกไปแล้วนะเมื่อกี้เห็นมันมี2ตัวก็เลยไม่ออก เอาตัวนี้ดีกว่ายืนทำอะไรอ่ะยืนทำอะไรยืนนิ่งทำอะไรล่วงไป มาดิไอตัวนี้แดดไปเอามันดีกว่า แดดมายิงยิงมั่วเอาคนมันอยู่นู่นดีกว่า โดนไป2 เม็ดล่วง สวยๆซ้ำเลยซ้ำเลยนี่ซ้ำ ไอ้บนหลังคามีตัวหนึ่ง ใจเย็นนะเพื่อน
Dominating.
ขอพามของก่อนใจเย็นๆใจเย็นๆอย่านิ่งอย่าติงอย่าขยับ เกาะก็ไม่มีไม่อยากออกมาเท่าไหร่ ถ้าออกนี่โดนนะเนี่ย ปืนแพทนี้แม่งอย่างแรงอะ แต่ว่าแพทก่อนหน้านี้แรงกว่า แพทนี้ก็แรงเหมือนเดิม คือโดนแบบโดนทีมีสะดุ้ง โคตรท่อเลย เฮ้ยนั่นไงเห็นไหมโคตรแรง โดนยิงแป๊บเดียวเกือบตุย คือแบบก็ไม่ได้เลยนะแป๊บเดียวอะตุย คนอะไรมันจะเล่นไม่วะเราก็ต้องเล่นบ้างธรรมดา เพราะว่าเราไม่ใช่นักแข่งเนาะ มา เอ้ยเอ้ยเอ้ย กูมั่วแล้วกูมั่วแล้วเนี่ยกูแล้วเนี่ย โอ้โหยิงมั่วแล้วเนี่ย ไม่ยัง เฮ้ย ท่อว่ะ ยาก็หมด หายาก่อน กลัวไอ้ตัวนั้นยิงอ่ะถ้าโดนไอ้ตัวนั้นยิงแม่งตุยอ่ะ ยาไม่มี2 เม็ดถึงไม่2 เม็ดเม็ดละร้อยเท่าไหร่วะ น่าจะ100 กว่าละ น่าจะไม่มีตัวซุปเพื่อนก่อน น่าจะได้คนหนึ่งโอเคได้คนหนึ่งจริงๆ ให้เพื่อนคนนี้มาซุป มีเหรียญหรือเปล่าไม่รู้ น่าจะไม่มีหรือเปล่าเฮ้ยเท้าขึ้นวะเพื่อนเท้าขึ้น เป็นไรวะเฮ้ยใส่กันแล้วใส่กันแล้ว ใส่กันแล้วใจเย็น เฮ้ยไม่โดน เฮ้ยเยี่ยมยาหรอนี่ตาย เรียบร้อย ร้อย ซ้ำเอาโซ่
Unstoppable!
นี่แน่ ร้อยได้เกาะมาแล้วอ้าวเพื่อนเอาไปจนหมดเลยโอ้โหนึกว่าได้เกาะเมื่อกี้เนี่ย ใจเย็นใจเย็นโอ้ยแม่งตุ๋ยมาดินี่ ตุ๋ยเหรอ เฮ้ยแม่งชอบตุ๋ยเอามาดินี่โดนไป
Killing spree!
เรียบร้อยเลยล้วง พ่อหนุ่มยืนทำอะไรอยู่อ่ะ เห็นนะเห็นนะ เห็นอุ้ยยิงไม่โดนเฮ้ยใจเย็นใจเย็นมันยังไม่รู้ตัวมันยังไม่รู้ตัว เฮ้ยมันยังไม่รู้ตัว ไอ้นี่ตายไอ้นี่นี่ตาย ไอ้เหี้ยไม่ตายจริงว่ะ เรียบร้อย บอกแล้วว่าตาย แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่ยังไม่ได้มองเลยตายก่อน เรียบร้อยนะครับตอนนี้เหลือกี่คนวะเนี่ยเฮ้ยตัวนั้นวิ่งมานี่ไงล่วง เรียบร้อย วิ่งมาทำไมล่ะวิ่งตรงๆเหรอตายไหมจุดเพื่อนลงมาก่อน4
Killing spree!
คนเหรออ๋อ 4-2ไหวไหมเนี่ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนไหวไหมเนี่ยอย่าบอกนะว่าเพื่อนไม่ไหวตัวเดียวเนี่ย มาดิโอ้โหเรียบร้อยเลยเพื่อนกูโอ้โหหลังเข้าอีก จาก 4-2 กลายเป็น 2-2พอว่ะ มันจะได้ที่หนึ่งไหมเนี่ย ขอร้องล่ะเล่นมาตั้งนานกว่าจะได้ที่หนึ่งมันไม่ง่ายๆนะเนี่ย เพื่อนเอาไอ้ตัวนั้นนะ เดี๋ยวจะมาเอาตัวนี้เอง แต่ว่ามันอยู่ตรงไหนวะ ตรงหินหรือเปล่า ใช่ปะ ไหนวะ ทำไมไม่เจอวะ มีแววน่าจะไม่ได้ที่หนึ่งแน่เลยแบบเนี้ย ไอตัวนี้ก็หาไม่เจอ ตัวนั้นก็ยังไม่ตายอีก ตัดสินใจยากวะ แม่งจะเอาตัวไหน จะเอายังไงดีวะ กลัวไอ้หลังยิงจังเลยวะ มาเอาไอ้หลังดีกว่า มา เอาไอ้ตัวนี้ดีกว่า เพื่อนกูทำอะไรอ่ะ ยืนนิ่งเลย ไม่ขยับไปไหนเลย เพื่อน ยิงมันดิ นี่โดนเม็ดหนึ่ง อุ้ยจะตาย มาดูไอ้ตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก็กลัว อีกตัวนี้ก็กลัวมันเข้ามาอีก นี่ไง เสียชีวิต โอเค ได้ละ <coughs> ไอตัวนี้ไม่รู้มันอยู่ไหนวะ ไม่เห็นวะ ไม่เจอ มันแอบอยู่ไหนวะ ยิงมาหน่อยเฮ้ย อยากรู้จุดนะ อยากรู้จุดนะ ยิงมาหน่อย เฮ้ย เจอแล้ว เจอแล้ว ปัง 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 โอ้โห ยิงลมอย่างเดียว ยิงอะไรอ่ะ เกราะกูก็จะพังแล้ว ยิง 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 โอ้โห เรียบร้อย <laughs> ยิงลมคมกริบ โอ้โห เฮ้ย ตัวนี้มา มา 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 โผล่หัวมาดิ โผล่หัวมาดิ โผล่หัว โอ้ เอา เพื่อน มาช่วยก่อนเพื่อน กูจะตาย เร็ว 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 สวย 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 เฮ้ย มันวาร์ปมา มันวาร์ปมา วาร์ปมา มันวาร์ปมา มันวาร์ปกลับไปแล้ว วาร์ปกลับไปแล้วเพื่อน ใจเย็นเพื่อน ไอ้วอก่อน เพื่อน เพื่อนกูเรียบร้อยอ่ะ เพื่อนกูเรียบร้อยเลย โอ้ เพื่อนใจเย็น ระเบิดมาอีก โอ้โห เหี้ย ระเบิดมา นี่ นี่ โอ้โห ยิงไม่เข้าหัวอีก อื้อหือ ใจเย็นเว้ย ใจเย็น เอาระเบิดไปกิน เอาระเบิดไปกิน เฮ้ย ระเบิดมันมา เหี้ย ระเบิดมา กลัวตายอะ อย่างเงี้ย กลัวไม่รอดอะ นี่ นี่ โดนไป 2 เม็ด เพื่อนใจเย็นเพื่อน เรียบร้อย เพื่อนกูดาวอีกแล้ว เพื่อนกูร่วงอีกแล้ว เออ ใจเย็นเพื่อน
ขอบคุณนะ
กูจะตาย ยิงไปดิเพื่อน ยิงมัน ยิงมัน เรียบร้อย เพื่อนกูร่วงอีกแล้ว โอ้ my god เรียบร้อย เพื่อนกูตาย เหลือกูคนเดียว ใจเย็นเพื่อน คุยกูจะตาย ไอ้เหี้ย ตัวเดียวไม่งกดดันจังเลยเว้ย แม่งกดดันจัดว่ะมันจะได้ไหมว่าที่หนึ่งเนี่ย ขอลอง <coughs> ออกมาดิ โดนไปไหม มามันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม วาร์ปมาอุ้ยไม่โดนอุ้ยอุ้ยจะตายอุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นอุ้ยโดนไปเลย โอ้ไม่ได้ที่หนึ่งว่ะเสียใจ